กุมยาเสพติดของสภ.วังทรายพูนจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งแต่ต้นไม่มีเลย
อ๋อเป็นสามไม่มี
ใช
มี
อืม
่
อืมอืมอืม
น่าจะมีถุงใบจำสาไม่สูง
ครับ
อืมอืมแล้วก็เอากลบไว้ ปิดแล้วก็เอาใบไม้สุมสุมสุมไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ล็อกล็อก ครับมีแค่ใบนี้คุมไว้อย่างเดียวครับ
เราเดินเคลียร์บริเวณรอบๆครับไม่มีถุงไม่มี
ไม่มีใบไม้อะไรครับแค่นี้
อืม
อืม
เก็บไปหมด
อืมอืมได้ได้
มีป่าไม่มีทางเดิน
มาขุดพอดีฝาพอดีฝาก็จะอยู่นี่พอดีเลยครับในใน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญเป็นใบจำสาดูให้
ใบขาวอยู่ เนี่ยนะ
มันดินถมนั่นน่ะ
เป็นเสียมนะรอยเสียบ
นั่นนั่นดินถมที่ขายอ่ะ
เป็นเสียบ
ครับคล้ายๆแถวๆบึงป่ะที่มันบึงเส้นบ้านสีเขียวอะไร
เนี่ยประมาณนั้น
นะครับเพราะมันเป็นใบอย่างเดียว
ที่ที่มันใบจำสาไปทำถุงกระถาง
ปุ๋ยอะครับ
แต่แต่แต่กระสอบที่ใส่ใบมาเราไม่เจอนะไม่มีวัตถุอื่นเลยใช่ไหม
ไม่มีครับไม่เห็นไม่ ใช่ครับใช่
อ่าก็คือฝังลงไปทั้งถัง
ครับ
แล้วก็เอาดินกลบ
ใช่
แล้วก็โรยด้วยใบจำฉา
เป็นใบ ใบ
แล้วก็หักกิ่งไม้มาสุมไว้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แน่นอน
อืมอืมอืม ดินก็ยังใหม่
ใหม่ครับนะครับรอยยังใหม่
นะ ได้จำนวนถึงประมาณสี่แสนเม็ดครับ โอเคนะ ในเบื้องต้นเนี่ยเราไม่ได้เจอผู้กระทำความผิดนะครับแต่เราได้ตรวจพบแล้วก็ยึดของกลางมานะครับมียาบ้าสี่สิบมัดนะครับ รวมแล้วเนี่ยประมาณ สี่แสน เม็ดเมื่อวันที่หกนะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยบริเวณนั้นถูกปกคลุมนะครับด้วยกิ่งไม้ใบไม้สดนะครับชุดสืบสวนก็เลยดำเนินการขุดดินนะครับก็พบพิรุธนะครับปรากฏว่าได้พบถังแล้วก็ฝังดินไว้นะครับซึ่งชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรก็ได้ตามพิกัดดังกล่าวมาชุดสืบสวนก็เลยดำเนินการขุดดินนะครับก็พบพิรุธนะครับปรากฏว่าได้พบถังพลาสติกนะครับที่ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งความจุก็น่าจะประมาณเกือบสองร้อยลิตรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ภายในของถังที่เจ้าหน้าที่ขุดพบเจอนะครับก็มีการพบว่ามี ห่อพลาสติกนะครับห่อพลาสติกนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับที่ข้างซองนะครับปรากฏว่าเป็นซองแพ็คนะครับบรรจุยาบ้า